สบายดีทุกคน วันนี้มากินข้าวอยู่ป่าทุกคน อยู่ป่าหาเห็ดกินแล้วสิเข้าป่าเลย วันนี้ก็วันศุกร์ วันที่ 3 ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ทักทายสบายดียามเช้าเบิดทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ เป็นกำลังใจ อันนี้ปลาจ่อม แป้งนัว โอ๊ย น้ำเปล่า น้ำเปล่า คือพ้อที่ว่าอัน หมู่บ่จักน้ำเปล่า น้ำเปล่า มื้อนี้นางถือคิงไข่ทุกคน บ่แม่นถือคิงไข่ ถือหยังวะ ถือคิงไข่ขี้โยนๆ จักหน่อย มากินข้าวอยู่ป่าอยู่ดงทุกคน ทักทายสบายดีเบิดทุกหม่องทุกบ่อนทุกคนเด้อ ที่เบิ่งที่ชมนาตาลีแต่ต้นจนจบ ที่ว่าบ่ข้ามโฆษณา ที่ว่าดูย้อนหลังหั้นนะ เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ ที่ว่าบ่ถิ่มบ่ปะ ที่ว่ายังบ่เบื่อบ่หน่าย ก็จะพาเบื่อพาหน่ายนางได้ทุกคน นางก็บ่มีหมู่เด้ คันมื้อใดบ่มีคอมเมนต์มาแล้วก็เหงาทุกคน มื้อใด FC บ่ทักทายบ่สบายดีก็เหงาเหงาได้ บ่มีหมู่เว้า บ่มีหมู่ เฮาบ่ได้ตอบคอมเมนต์แล้วก็เหงา น้ำพริกปลากระป๋อง แค่แม่นน่ะไปง่ายมาง่าย คันแม่นอันสิถือเตามาดังไฟอยู่พี้ บัดมันหนักๆ เปิดสิถือมาฮอดทุกคน มันบ่ได้เจ้าเข้าถ้วยนำหลัง เสียดายเด้ เอาลงไป พาหมอมาลงปีกป้าง มากินอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ห้วยคือเก่า อยู่เข้มป่าเข้มดง เว้าหลายยายห่าง ในลำทูนมา แม่ปลูกน่าละสิละสิเบิดแต่แหละ มีแต่นาตาลีไปกิน <laughs> นางก็ดีใจ มีกำลังใจขึ้นกว่าเก่าเดี๋ยวนี้นะ หากแต่เฮาเป็นไข้ มีกำลังใจขึ้นกว่าเก่า เพราะว่าจั่งใด ผู้บ่าวเก่าเฮาสิมาจากกรุงเทพฯ ดีใจขึ้นหน่อยเนอะ ดีใจขึ้นแฮงเติบแม่นหน่อยๆ หนึ่งทุกคน ผู้บ่าวเก่าเฮามา อันนั้นก็คือว่าอัน กำลังใจก็คืออยู่หั่นเนาะ เฮาหาเงินหาทองก็คือกำลังใจ กำลังใจอยู่ในความฮัก เพิ่นสิมา สิมาแล้วไปตั้งแต่หลายปีทุกคน 2 ปีหนึ่ง 2 ปีแล้วไปนะ มียางในอันนี้นะ ฤดูนี่กับมันกำลังจะเกี่ยวข้าวทุกคน โอ้ย มันเขตเสือมันบ่มีน้ำล้าง มีอยู่ในนี่มัน น้อยหนึ่งที่บ่พอดอก คือบ่แตกมาตั้งเฮือนนะตอนนี้ โอ๊ย แตกอยู่นี่ก็ได้เปรียบเดียวเนาะ ปลาจ่อม ปลาจ่อมนะของมัก พี่น้อยเพิ่นก็ว่ามักปลาจ่อม ก็มีพี่ผู้หนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาว่า นาตาลีกินข้าวอยู่ป่านั่น อันเอาให้อันในดิน เอาให้ในดินในหญ้านี่เด้อเพิ่นว่า ค่ะ สิให้อยู่มื้อนี้จ้า ปลาจ่อมของโปรดนางทุกคน ไปได้ก็บ่ลืม ยังบ่ได้กินง่ายได้ <laughs> ใส่แป้งนัว ยุบเอา แบบยุบแบบโบราณ แต่กี้แต่ก่อนนะแป้งนัวบ่ได้เป็นอย่างจังซี่ทุกคน เขาเฮ็ดซองขายน้อยๆ เขาเฮ็ดใส่ถุงยางแถวในมือ แล้วไปซื้อแถวร้านค้านะ ก็กุ้มเป็นเดือนสองเดือนมาก็มาเคาะใส่ฝ่ามือเคาะ แล้วก็ใส่หม้อ ใส่หม้อ ใส่แล้วแล้วก็เหน็บใส่ไผ่หญ้าไว้อยู่เทิงพู้น ย้านเขา ย้านเด็กน้อยเอาไปหลิ้น มานำทางในผักสองผ้ามา ทุกคนสิกินให้เบิ่ง ผักสองผ้า คือเอิ้นผักสองผ้า เฮาก็ส่องสิก็เห็นแต่ดาวกระจาอยู่พู้น เห็นว่าดาวกระจาอยู่ บ่เห็น มันบ่ได้ส่องคือทางฟ้า กินบ่หลายยายห่าง ติบข้าวสิขอวางอยู่ลุ่มเด้อ ป่าเห็ดปวกทางหลังนี่ ไปสิคนเสียดาย วันนี้เอิ้นรวมเด้อทุกคน กินข้าวกินน้ำ เอิ้นรวมบ่ โอ้ย สิได้นะหม้อนี่เด้อ ขอต้วยหม้อก่อนเด้อ แซ่บๆ พี่พะละให้นี่แน่ จักเพิ่นอยากปลาจ่อม เอ้า กินนำกันอยู่นำกันสิละวะเนาะ แต่กี้แต่ก่อนก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ให้กินในป่าในดงก็ว่า เอาเด้อ กินข้าวกินน้ำ อย่าให้ควายเสียเด้อ ให้ควายอยู่ๆ เด้อ เพราะนั้นจะได้นอนเว็นว่าซั่น ควายก็ฮู้ๆ ได้ กินน้ำแล้วก็มาก็นอนในป่าหญ้า เฮาก็นอนในกกไม้ พอแล้ว แค่ คนเท่านั้นนะทุกคน ก่อนเว้าก่อนคิดก่อนจาก่อนเด้ออย่าเว้าออกมาก่อนเว้า ก่อนสิเว้าต้องคิดก่อน คนอยู่ข้างๆเขาสิ บ่เข้าใจ แล้วก็ อิหยังวะ เราตกมือตกมือเนี่ยคนเฮามีแต่อิจฉากันทุกคนอย่าลื่นอย่าเหลือกันเนาะ แซ่บนะ แดดกำลังขึ้น นี่ใบทองผ้าเบิ้งลองเบิ้ง แต่เขากินกับป่นกบ ทำยำทำยำยามอง คนคุ้ม คุยเข้าไป มักพริกดิบนั่งอยู่ใส่ โอ้นี่ดิ ถ้ากระตุกน้อยชันรุนล้วนทุกคน ปลาจ่อมก็อร่อยนะ วันนี้นางเอิ้นร่วมขอยามบัดคำเด้อ เอิ้นร่วมเบิดทุกคนผู้เบิ่งผู้ชมนาตาลีแต่ต้นจนจบ แต่ต้นฮอดปลาย คือเสียงหมาเห่า กินข้าวป่าแซ่บๆทุกคน คันว่าบ่เอิ้นก็บ่คักทุกคนเราเคยเอิ้น ในคลิปหน้าจังสิเอิ้น หลานก็ไปโรงเรียนแล้ว แซ่บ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  <laughs> เว้ากับหน้ากับหลัง รถคันนี้นะยามมื้อเช้านะยามกลางเว็นน่ะเสียงส่ำนี้ กลางคืนน่ะคนบ่เห็นแล้วเขาเบิ้ลหาว่าจังกะสีเพิ่งออกมา คือมีน้ำมันทาผิว ไปทาตอนไหนวะ เวลากะไวไปปะนางเลยเขาบ่ได้ถ่า กินข้าวป่าแซ่บเหล้าใส่เหล้าใส่ทำบุญปั้นข้าว <coughs> เอ้าไผปะแนมาเบิ่งเฮาคือเห็นเฮาอยู่พี่ แซ่บแฮงแซ่บแฮง กินแบบพอเพียงกินแบบ พอเพียงแหละทุกคน กินแบบพอเพียง เสียงเขาเจ้าพันไม้ จังนางสิว่าหยังวะ ลืมแล้ว จะเบิดเวลาเอาซื่อๆ หากะคืนหัวเมือ แซ่บแฮงทุกคน ทั้งมันทั้งแซ่บ เริ่มหนาวทุกคน <coughs> อากาศเริ่มอยากเย็นแล้วนะ ยามหนาวก็ขึ้นง้อ แม่เป็นนายชักท้องอย่างหัว ไปปะทุกคน เวลาหลาย ยันเอฟซีว่า โอ้ย นาตาลีน่ะตาช่างเลย จักมานั่งสะแตงแล้วเล่า เล่าไทย เล่าไทย เมื่อยเบิ่งนะพะ ขอโทษค่ะ กินแบบบ้านๆ น่ะแซ่บแซ่บ อันนี้ก็แซ่บ อันนี้ก็อำลำแซ่บ ไปแล้ว ขอบคุณคุณหลายทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ที่เบิ่งที่ชมนะ ตั้งแต่ต้นจนฮอดปลาย สิไปกินยาดามก่อน มื้อนี้กระเพาะขึ้น กรดไหลย้อนขึ้น ที่เบิ่งที่ชมนะ ตั้งแต่ต้นฮอดจนสุด ก็คือ <coughs> พี่นวลขอนแก่น พี่น้อยอุบล <laughs> แล้วก็มาไล่ชื่อไปเว้า กินแล้ว กินแล้วก็มาเอิ้นชื่อ พี่มอนท่าแขก ยาย ป้าอ้วน ป้าหกหา ป้าพรทิพย์ น้องกี้เซอรี่ สาวหนิง น้องกี้เซอรี่ สาวหนิง สาวสอน เวิร์นคูณ แล้วก็บ่าวนอด บ่าวยะ พี่พรศักดิ์ <laughs> พี่พรศักดิ์ ขอโทษด้วยเจ้าหัวขวัญนะ นั่งหมักหัว พี่พรศักดิ์ เจ๊หนู พี่ที่ดูย้อนหลัง แล้วก็สาวหญิง ผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ที่เบิ่งที่ชมนาตาลี ป้า 56 คือมี ป้า 56 ก็คือมี เพื่อนสาว ที่เบิ่งที่ชมนาตาลีต้นจนจบ ที่ว่าบ่ข้ามโฆษณา ขอให้สุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ ให้ขึ้นให้เกิน ร่ำให้รวย เบิดทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ชาวดาว กทม. คือถ้าชื่อก็อย่าลืม พ้อกันใหม่ทุกคนคลิปหน้า สบายดี สวัสดีค่ะ